สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ นี่เป็นการไลฟ์สดนะคะ นี่เป็นการไลฟ์สดนะคะ ช่องมีดแหนบเนาะช่องมีดแหนบนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะคะ นี่เป็นการไลฟ์สดนะคะ เป็นการไลฟ์สดนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งเลยนะคะ สินค้าจะมีพร้อมส่งนะ มีพร้อมส่งเลยนะคะ จะเป็นเหล็กแหนบกับเหล็ก SUP9 นะ เป็นงานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะ สนิมขึ้นปกตินะคะ สอบถามได้นะคะ สินค้าของเรามีพร้อมส่งนะ จะมีพร้อมฝักนะ จะมีเล่มที่1กับเล่มที่2นะ แล้วก็เล่มที่11นะคะใน11จะเป็นมีดพกนะ4นิ้วนะคะ4นิ้ว นะคะ เล่มที่1จะเป็น นะพร้อมฝักตัวนี้นะคะ นะสนใจนะกด090นะคะ923 3623บันทึกเบอร์โทรศัพท์ไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะให้ลูกค้าติดต่อช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะติดต่อช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะ090นะคะ923 3623บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะให้ลูกค้าติดต่อช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะ มาเดี๋ยวจะมาเล่มที่1เล่มที่1เล่มที่1นะคะจะเป็นเหล็ก SUP9 นะคะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ควานช้างนะคะทรงจะเป็นทรงควานช้างนะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงตัวนี้จะเป็นชุดไม้พยุงเลยนะคะชุดไม้พยุงนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็ก SUP9 นะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะ ดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะสนิมขึ้นปกตินะเล่มนี้ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 12.2 นิ้วความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.1 สันจะอยู่ที่ กว้างจะอยู่ที่ 2.1 สันจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 6.2 นิ้วนะคะ ชุดพยุงนะคะตัวนี้จะเป็นชุดพยุงนะคะ ชุดพยุงนะคะ 12.2 นิ้วนะคะชุดพยุง นะชุดนี้นะคะจะอยู่ที่ 2,790 นะคะ 2,790 นะคะรวมส่ง นะชุดพยุงนะ12 นิ้วนะคะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นให้ลูกค้า ทักช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะ เบอร์2อย่างนี้จะเป็นทรง ใบข้าวไหมนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะตัวนี้ทิ้งผิวไฟนะคะด้ามจะเป็นด้ามกันนะคะด้ามจะเป็นด้ามกันนะลูกค้า นะความยาวของใบนะคะจะอยู่ที่ 12.3 นิ้ว ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.2 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 9.2 นิ้วนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่รมดำนะคะตัวนี้ด้ามไม้ประดู่รมดำนะคะเหล็กจะเป็นเหล็กแหนบนะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะดูแลรักษาโดยการทาน้ำมันทั่วไปนะสนิมขึ้นปกติตัวนี้จะมาพร้อมฝักไม้สักนะไม้สักรมดำนะคะแล้วเราก็เอามาถูให้เป็นมิตินะคะ ขัดให้เป็นมิตินะคะไม้สักรมดำนะคะ ไม้สักรมดำนะคะตัวนี้ ชุดนี้นะคะจะอยู่ที่ 1,200 บาทนะ 1,200 บาทนะคะรวมส่ง 1,200 บาทนะคะรวมส่งนะคะสินค้ามีพร้อมส่งเลยนะคะ สนใจบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ สินค้าของเราจะมีพร้อมส่งเลย บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นมาเล่มที่3เล่มที่3นี้ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะราคานี้คือเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะแต่ลูกค้าสามารถสั่งทำฝักทำซองได้นะคะเป็นมาเชเต้นะคะมาเชเต้ มาเชเต้นะคะมาเชเต้ มาเชเต้นะคะ เหล็กจะเป็นเหล็ก HUP9 นะเป็นงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะทำลายใบมีดนะคะตัวนี้นะตัวนี้จะทำลายใบมีดนะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะหมุดนะโมเสกรูเรเชือกครบเลย นะ full tang นะคะด้ามประกบนะคะ full tang ด้ามประกบเหล็ก HUP9 นะคะ เล่มนี้ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 12.8 12.8 นะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.4 สันหนาจะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.8 นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,290 นะคะรวมส่ง 1,290 นะคะรวมส่ง นะคะ ส่วนเล่มที่4นะคะเล่มที่4ด้ามฉลุรังผึ้งนะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะแล้วก็อารมณ์ รมดำหน่อยนะคะรมดำหน่อย หมุดนะคะมาเสกรูเลยเชือกครบเลยนะคะ เหล็กจะเป็นเหล็กแหนบนะ ทิ้งผิวไฟนะคะทิ้งผิวไฟ นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 11.2 นิ้วนะความกว้าง นะคะจะอยู่ที่ 2.3 สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 7 มิลนะคะด้ามยาว 5.5 นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,100 บาทถ้วน เล่มที่5อันนี้งานกรีดใบมีดสูงนะคะเป็นงานละเอียดนะ ราคาก็เลยแรงหน่อย ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะผสมเรซินนะคะ พยุงผสมเรซินนะคะ กัดทองเหลืองนะฟูลแทงนะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 9.9 นิ้วความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 1.7 สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6 มิลด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.1 นะคะ ราคาแรงหน่อยนะคะตัวนี้ เหล็ก HUP9 งานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะเป็นงาน handmade นะ เฉพาะมีดอย่างเดียวจะอยู่ที่ 2,590 นะคะรวมส่ง นะ เล่มที่6เล่มที่6ทำลายใบมีดนะคะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ เหล็ก HUP9 นะคะ เป็นงานตีร้อนขึ้นรูปนะคะชุบน้ำมันนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 11.1 นิ้วนะความกว้าง นะคะจะอยู่ที่ 2.3 สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะด้ามยาว 5.7 นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวจะอยู่ที่ 1,290 นะสอบถามได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ เล่มที่7ทำลายใบมีดนะคะตัวนี้ นะคะเหล็ก HUP9 นะด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 11.2 นะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.6 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 6.5 มิล ด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.6 นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวจะอยู่ที่ 1,290 นะเบอร์8นะ เหล็กแหนบนะทิ้งผิวไฟนะคะตัวนี้จะเป็นโบวี่นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ฟูลแท้งนะคะประกบนะ เป็นงานตีรองขึ้นรูปนะคะชุบน้ำมันนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.6 นิ้วนะความกว้างนะคะจะอยู่ที่2.2 นิ้วนะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.4 นิ้วนะคะ มาเล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,100 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง นะ 1,100 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง เบอร์ 9 เบอร์ 9แลมโบ้นะคะแลมโบ้ทิ้งผิวไฟ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะหมุดมือเสกรูเชือกครบเลยนะคะ ทิ้งผิวไฟนะคะทำฉลุรังผึ้งนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะฉลุรังผึ้งความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 11 นิ้วนะความกว้างจะอยู่ที่ 2.6 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 6.5 มิลนะคะด้ามยาวจะอยู่ที่ 5.7 นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,100 บาทถ้วนนะคะรวมส่ง เบอร์ 10 ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 6.7 นิ้วนะความกว้างจะอยู่ที่ 1.8 สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 5 มิลนะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.3 นิ้วนะ ในเล่มนี้ไม่รวมฝักนะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่690นะคะรวมส่ง ทุกเล่มนะจะเป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะคะสนใจนะก็ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะสินค้ามีพร้อมส่งเลย นะคะสอบถามได้เลยนะ สอบถามได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะ ดูแลรักษาด้วยการทาน้ำมันทั่วไปนะคะสนิมขึ้นปกตินะคะ สนิมขึ้นปกตินะคะสอบถามได้เลยนะคะ แบตบ่เข้าปานใดเนาะอันนี้เนาะ แบตบ่ทนยัง ไลฟ์สดเดินแบตบ่อ๋อ นะคะสอบถามได้เลยนะ แบตก็เข้าอยู่เนาะ ไม่แรง สอบถามได้เลยนะคะ อยากทราบรายละเอียดเรื่องไหนแจ้งได้เลยนะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะ ถ้าไม่มีใครสอบถามขออนุญาตวางไลน์นะ ถ้าไม่มีใครสอบถามขออนุญาตวางไลน์นะคะ สอบถามได้เลยนะ ถ้าไม่มีใครสอบถามจะได้ว่างไลน์นะคะ ทักทายกันได้เลยนะคะ ทักทายกันได้เลยนะคะ อยากทราบรายละเอียดนะ เล่มไหนแจ้งได้เลยนะคะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้น นะคะ ถ้าติดต่อช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะ ช่องทางไลน์เท่านั้นนะคะ สอบถามได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งเลยนะคะ อยากทราบรายละเอียดนะ เล่มไหนแจ้งได้เลยนะคะ มีแต่เบอร์1นะคะ ที่จะเป็นชุดพยุงนะคะ 12.2 นิ้วนะคะ เบอร์2จะเป็นด้ามไม้ประดู่นะฝักจะเป็นไม้สักนะ ไม้สักลมดำนะคะ ส่วน3 4 5 6 7 8 9จะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ ราคาแล้วแต่แบบนะคะ ทักทายกันได้เลยนะคะ ทักทายกันได้เลย นะสอบถามได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่ง สอบถามได้เลยนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะ มีใครสอบถามอะไรไหมคะ เพิ่มเติมอะไรหรือเปล่า ถ้าไม่สอบถามอะไรจึงจะได้วางไลน์นะ โอเคนะคะเดี๋ยวจุ๋มขออนุญาตบังไลฟ์ก่อนเนาะ ไปพักเครื่องก่อน นะคะ เดี๋ยวตอนดึกนะคะจะไลฟ์ช่องหลักนะคะช่วงประมาณ4 ทุ่ม นะคะโอเคนะคะผิดพลาดกันใดนะจุ๋มต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจุ๋มนี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย